อีกแล้วค่ะ วันนี้จะนำเสนอเรื่อง เอ่อ เคยเคยแต่เอาเป้าขึ้นใช่ไหมคะ เป้ามันยานน่ะ แล้วทีนี้ จากวันนี้จะมาแนะนำว่า
มื้อนี้
เป้ามันตื้นค่ะ
มื้อนี้อั่น
แล้วคนที่ใส่อ่ะไม่ชอบ
วันนี้ช่างซ่าจะมาตัดแบบนะคะ
เราจะมาทำวิธีการขยายเป้าให้ยาวลงให้ลูกค้านะคะ
ยังไม่เย็บให้ดูนะคะ เป็นงานไอเดียใหม่หวัดดีจ้า
มารับชมกันเลยค่ะ
หวัดดีจ้า
หลังจากที่เราแยกนะคะ ดักเนาะ เนี่ยค่ะแยกออกมาเลย เนี่ยค่ะ เราวัดว่ามันขาดไปอยู่เท่าไหร่ หมายถึงว่ากางเกงที่เราเราจะออกเท่าไหร่แต่ลูกค้าที่แบบ พอดี
ช่างซ่าจะจะตัดแบบนะคะ
มันตื้นมาก
จะตัดแบบให้ลูกค้าค่ะ โอ้ย มันจังไหนคืออ้วนแต่เดี๋ยวนี้มันหนังลงคืออืดอืดแท้ อันช่างซ่าได้อัน อัน โดนว่าจ้างให้มาเย็บเย็บตัวปอกเนี่ยค่ะ <laughs> ปอกแบบเนี้ย คือมัน คือช่างซ่าจะแกะแบบตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้านะคะ ดูนะคะว่าช่างซ่าออกไอเดียยังไงให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้เหมือนคล้ายๆกับล็อกคอ ล็อกคอนะคะ
แล้วลูกค้าเรามีคนที่
ไม่รู้วิธีใช้หรอกแต่ว่าเขาอยากได้ ช่างซ่าจะตัดแบบนะคะ
ลายแต่ว่าล้างเป้า
จะตัดแบบให้เขานะคะ
เป้าเลย
มาค่ะว่าช่างซ่าจะ
ส่วนนี้ค่ะ
อันนี้คือ
ห้าสิบแปด
คือการร่าง pattern ก่อนนะคะ มาดูว่าช่างซ่าทำยังไงให้เขานะคะ
เข้าออกอะรวมกันหมดแล้วแปด
มาค่ะ lifestyle by somsa จะมาแชร์ไอเดียวิธีช่างซ่าทำงานนะคะ
ให้เราแยกผ้านี้ออกก่อนนะคะ
จะมีหลายชิ้นนะคะ ดูสิเนี่ย อันนี้คือหัวซิปนะคะ อันนี้คือใส่ซิป แต่ทีนี้ก่อนที่จะทำอันต่อๆไปช่างซ่าก็ต้องแกะแบบก่อนนะคะ
แล้วทีนี้
เพื่อ ถ้าเรามีแบบอย่างเงี้ยเราก็จะทำงานง่ายนะคะ
หลังจากผ้าที่เนี่ย อันนี้คือแปดนิ้วของช่างนะคะ
คือหมายถึงว่าเราได้ขนาด
เนี่ยลักษณะ
เราได้สัดส่วนเสร็จแล้วเราก็ทาบผ้าเราก็ตัดประกอบอย่างเดียวเลยค่ะ
แปดนิ้ว นิ้วแหละแต่ ตัวเผื่อไม่ถึง
อ่าขั้นตอนการ ดี ไอ วาย นี่จะสำคัญอยู่ที่การสร้าง pattern นะคะ
อันนี้ส่วนหน้านะคะส่วนหน้า
สร้าง pattern เสร็จแล้วการเย็บก็จะง่ายที่สุดเลยค่ะ
กับด้านข้างหลังจากที่เย็บผ้าแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะ ช่างซ่าต้องสร้าง pattern ก่อนนะคะ
นี่คือ แปดนิ้ว
การเย็บหมูหมูค่ะแต่ว่าสร้าง pattern นี้งานช้างค่ะ
การนะคะแล้วแต่เคส แล้วเอาออกลงมาให้ลูกค้า
นะคะ มาค่ะ lifestyle by somsa จะพามาทำงานนะคะนี่คือแบบนะคะเนี่ย
หลังหน้าหลังเข้า ก็มาเย็บ
เนี่ยเนี่ย
วัดผ้าที่
มาค่ะอุ้ย
ผ้าไว้
อ้วน นะ อ้วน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  อ่ะ ตีตะหมาดได้ป่ะนี่ จะทำให้ดูนะคะ
นี่คือ นี่คือ
นี่คือสร้างทราบอันนี้คือแบบตัวบนนะคะ
ก็จับแผ่นหลังมา แผ่นด้านหลัง เอามาเย็บ เย็บติดกัน ให้เป็นสามเหลี่ยม
เนี่ยค่ะ
เห็นชัดไหมคะ
เนี่ยค่ะ ช่างซ่าก็จะ
นี่ค่ะ
ลักษณะของช่างซ่าเหรอคะ
ดูเอ่อ เย็บ
ก็จะ เห็นไหมคะ
แล้ว ก็มา
ผ้าแต่ละชิ้นนะคะเนี่ยเห็นไหม
เย็บ
เนี่ยค่ะ
ข้างหลังค่ะแล้ว
ชิ้นนี้ชิ้นนี้อยู่เท่าไหร่คะสี่นิ้ว
ประกบกัน หลังจากเย็บผ้าเสร็จแล้วนะคะ
ความยาว ความยาว ความยาวสี่นิ้วความยาวสิบหกนิ้ว สิบห้านิ้วเราต้องตัดสิบหกนะคะเผื่อตะเข็บอย่างเนี้ยสมมติสามนิ้วครึ่งเราก็ตัดสี่นิ้วครึ่งนะคะเหลือไว้ ข้างละหนึ่งนิ้วทุกจุดนะคะสมมุติอันเนี้ยวัดได้สิบหกโอวัดได้สิบห้าเราต้องตัดสิบหกค่ะความยาวอย่าง
ซ้ายเย็บ
อันเนี้ยวัดได้สี่เราก็ต้องตัดวัดตัดห้านิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเผื่อเผื่อตะเข็บซ้ายขวานะคะ คือนิ้วหนึ่งอย่างละครึ่งนิ้วเราต้องเผื่อตะเข็บนะคะ อันนี้คืออันนี้คือ
จากที่วัด
อันนี้คือตัวนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ
ผ้าที่เราออกซ้ายขวาแล้วนะคะ
เนี่ยเห็นไหมคะ
ให้เย็บผ้า
อันนี้คือตัวนี้ของช่างซ่า
ขอบ
เนี่ยค่ะ
ตะเข็บมุมบนและล่าง
แล้วเสร็จแล้ว พอพอตัวนี้เสร็จนะคะ
เอาขอบมา
ก็จะมาตัวนี้นะคะ
เห็นไหมคะ
เนี่ยเห็นไหมคะ ตัวนี้เท่าไหร่คะห้านิ้วห้านิ้วเราตัดตัดหกนะคะเผื่อตะเข็บแล้วเราก็
เป้าแน่นเป้าลังใส่แล้วมัน สบายค่ะมันแบบว่าไม่ชอบเป้าสั้น
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
แล้วทีนี้ก็มาเย็บ
เนี่ยค่ะ
เย็บเป็นสามเหลี่ยม
เห็นไหมคะ คือแต่ละชิ้นเห็นไหมคะมีรอยต่อ
ด้านหลัง
รอยต่อนะคะ แล้วเราก็ตัดผ้าแต่ละชิ้นนะคะ บึ๊บนี่
จะ
นี่
ตั้งแปดนิ้วตัวนี้ที่วัดได้จากลูกค้าเมื่อวานเนี้ยค่ะ
เนี่ยค่ะ คือตัดผ้าแต่ละชิ้นอันนี้คือชิ้นชิ้นชิ้นต่อจากต่อจากเมื่อกี้นี่นะคะ แล้วก็ยาวมาเขาจะมีรอยต่ออยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราตัดผ้าเราก็จะตัดสองชิ้นนะคะ ชิ้นหนึ่งแล้วก็ชิ้นหนึ่งค่ะ ปริมาณเดียวกันนะคะ อันนี้คือแกะแบบนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัวตัวข้างหน้านี่ไงคะทีเนี้ย ตัวหน้านี่ค่ะ เห็นไหม
หลังจาก
เนี่ยมันมีรอยตะเข็บอยู่เนี่ยเราวัด
นั้นแล้วก็จะเป็นลักษณะ
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ แล้วก็เว้านี้เท่าไหร่ แล้วก็เว้านี้เท่าไหร่ เนี่ยค่ะ
ที่เราเอา
คือวัดช่วงระยะด้วยนะคะว่าอันเนี้ยมาสิบห้านิ้ว
เป้านะคะ
เผื่อตะเข็บสิบหก
ว่า นะคะลักษณะเย็บมันเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหม
แล้วก็ มานี่ อ่า ช่วงระยะมานี่มานี่
สามเหลี่ยมตรงๆใต้ใต้ตรงขาของเราอ่ะ
หกนิ้ว เราก็ต้องหกนิ้ว
สรุปแล้วเวลาเย็บมันก็ได้แบบนี้นะคะ
แต่ถ้านี้มันซอฟลงสี่นิ้ว เราก็ต้องสี่นิ้วค่ะ ห้านิ้วลงมา
คือให้มันเป็นลักษณะแบบนี้
นะคะ แล้วตรงนี้กับ กับช่วงนี้อยู่ที่สามนิ้ว เราก็ เราก็วาง เราก็วัดนะคะ ให้ ให้ ให้ซอฟลงมานะคะ เนี่ยค่ะ การแกะแบบนะคะ เห็นไหม มันมีตะเข็บอยู่นะคะ ให้เราวัด นี่ นี่กี่นิ้ว นี่ นี่กี่นิ้ว คือช่วงนี้จะใหญ่ ช่วงนี้จะเล็ก
ผ้าเสริมนะคะ
แล้วมานี้ช่วงนี้จะเล็ก
ได้ลักษณะนี้
เนี่ยค่ะ ให้ได้อย่างนี้นะคะ
คือเป็นสามเหลี่ยมใต้ใต้ใต้ร่องขานะคะ
คือแกะแบบอะค่ะ แล้วทีนี้ก็ร่างแพทเทิร์นขึ้นมานี่ไงคะ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะคะ หน้าหลังของ somsa นะ
เสริมเป้านะคะเป้าหลังเอาเป้าให้
เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย นี่คือตัวนี้
แล้วก็
นะคะ เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนข้างหน้าข้างหลังได้เลยค่ะ คือเราตัดตัวเดียวพอ เพราะว่าข้างหลัง ข้างหน้าข้างหลังใช้แบบเดียวกันนะคะ เนี่ย นี่ปึ๊บ แล้วก็เนี่ย เห็นไหมคะ ก็สรุปแล้วก็จะได้หนึ่ง
ลักษณะนี้นะสามเหลี่ยมใต้ท้อง
แบบหน้าแบบหลัง
นะคะ
อันนี้แบบแบบช่วงช่วงกลางเนี่ย
ใต้ใต้ แผ่นหน้าจะ
เห็นไหมคะ
ลงมา
เนี่ย แบบช่วงเนี้ยที่รอยต่อมาเนี่ย
เป็นสามเหลี่ยมตรงๆตรงข้างขา
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือแบบแบบตัวอันนี้ นะคะ
ก็
แล้วก็
เสร็จแล้วพอเรา
อันนี้ก็คือจะเป็นแผ่นแผ่นอยู่ตรงนี้นะคะ
แล้ว
เนี่ย
แล้วเราก็มาวิ่งเป้า
เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่คือแผ่นนี้ คือแต่ละแผ่นจะแกะออกมานะคะ แกะออกมาแล้วก็ทีนี้เราก็จะไปทำการตัดผ้าค่ะ ถ้าตัดผ้ามันแมทกันแล้วเวลาเย็บจะง่ายมากค่ะ เพราะว่าเราวัด วัดปริมาณไว้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือตัวหน้า แกะแต่ละชิ้นออกมานะคะ งานแกะแบบค่ะ เห็นไหมคะ อันเนี้ย ก็ตัดสองแผ่น แผ่นหน้ากับแผ่นหลังนะคะ ประกบกัน นะคะ อันนี้คือเราแกะอันเดียวก็พอ เพราะว่าข้างหลังก็ใช้แบบเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย มาค่ะช่างซ่าจะลองตัดผ้าให้ดูนะคะ ทีนี้ช่างซ่าจะตัดผ้า อันนี้ต้องเก็บไว้นะคะ ถ้ามีหลายชิ้น สมมุติว่ามีร้อยชิ้นเนี่ย เราคือแกะแบบเสร็จแล้ว เราก็ตัดตามแบบของเรา เหมือนเดิมค่ะ ง่ายและทีเนี้ย เพราะว่าการแกะแบบนั้นก็จะใช้ไอ้สมองแล้วก็ อ่าการวัดขนาดก่อน แต่พออันนี้เราแกะออกมาได้ เราก็ประกบผ้าแล้วก็ตัดตามแบบก็ประกอบเลยค่ะ ง่ายและทีเนี้ยนะคะ ขั้นตอนที่มันยากก็คือแกะแบบนะคะ นะคะ ทำงานโชว์ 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 อันนี้คือสร้างซ่าร่างร่างแพทเทิร์นออกมานะคะเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาตัดผ้า นี่ การตัดผ้าจะจะง่ายค่ะ หลังจากที่เราแกะแบบแล้ว ดึ๊บ นี่ งานงานแกะแบบนะคะ เอาให้ตรงตะเข็บค่ะ จ้ามาทำงานให้ดู เนี่ยค่ะ อันนี้โม้ไว้นะคะ ตัดสองเลยนะคะ ช่างซ่าจะตัดสองเลยทีเดียว หลังจากที่ถากอันนี้มาแล้วนะคะ บึ๊บ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ขีดเลยนะคะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ตัด ตัดตามแบบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดตามแบบเลย ตัดตามแบบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือตัดตามแบบแล้วนะคะ แบบตัวเนี้ย เนี่ยนะคะ มันก็จะได้หน้าหลังที่เราเนี่ยจะง่ายแล้วค่ะ แล้วเราก็ มาตัดตัวนี้นะคะ ตัวนี้ อันนี้คือตัวยาวของเขา ตัดแบบค่ะวันนี้ตัดแบบรอบประกอบค่ะ เห็นไหมคะ โน้ตไว้เลย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ตัด เนี่ยค่ะ โน้ตไว้ค่ะ ง่ายๆ มันยากแต่การสร้างแพทเทิร์นนะคะผ้า พอโน้ตเสร็จเนี่ยนะคะ อันนี้คือเส้นอีกเส้นหนึ่งนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ mark พอ mark ก็ตัดตามแบบนะคะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเย็บประกอบนะคะ ตัดทุกส่วนแยกทุกส่วนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาประกบกันมันจะง่ายนะคะ งาน ดี ไอ วาย และงานสร้าง pattern นะคะ คนอ้วนแล้วมานั่ง นั่งแล้วทีนี้เป็นยังไงทีเนี้ยตึงไปหมดเลย